กูเหลืออดไง ถ้ากูเหลืออดกูประจานมึงในไลฟ์สดเลยนะกูจะบอกมึงก่อน แม่ดูดีนะกินเข้าไปอ่ะ ได้เปล่าเมื่อวานกูไม่กล้าต้มเลยกูทิ้งเลย <laughs> มันเยอะแล้วไงกูกินไม่ทัน โลนึงแม่แกงไปครึ่งแต่เหลือครึ่งโลแช่แข็งไว้ต้มไว้แล้วแช่แข็ง เห็ดสายน้ำผึ้ง แล้วก็ได้เห็ดขอนสนมา5-6 ดอก ตอนนี้มัน ก็เหลืออยู่แต่ว่าให้มันเป็นเชื้อไว้ก่อน จัดแม่งไม่เหลือแหละ เก็บให้นางวิวกินพะนะ เนี่ยเต็มเลยบุกหงาตรงเนี้ย เนี่ย นี่ไงมันบานแล้วไง เนี่ยบุหงามันบานแล้ว เนี่ย มันบานแล้ว เนี่ยมันมีตัวปลอมไว้ทาก แมงลิ้นหมา กูกลัว มันแก่แล้วเอาไม่ได้แล้วเนี่ย ลูกมันมาเจอเป็นเง่าเลยตรงนั้นน่ะ เนี่ยเต็มเลยเนี่ยบิว มันเหมือนใบไม้ไงคนก็เลยไม่เห็น ฝรั่งคนแก่ก็มาดูกับกู มันแก่แล้วเธอมันกินไม่อร่อยแล้วแกบอกเนี่ย รถมันเหยียบไงบุงาเนี่ย เด็กมันมาเล่นวิ่งเหยียบเนี่ยพี่น้อง มันจะออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบเนี้ยพี่น้องนะออกเป็นจุกแบบเนี้ย เนี่ยมันจะออกเป็นจุกแบบนี้เลยเห็ดสายน้ำผึ้งอ่ะเนี่ย เป็นก้อนเป็นเงาเลยพูนะ รถเหยียบ มันแก่แล้วเอาไม่ได้อุ้ยขี้ <laughs> เดี๋ยวตรงนู้นมีเห็ดขอนสนพี่น้องเดี๋ยวให้ดู หากินตามขอบรั้วไง โอ้ย มันไม่ขี้ใส่หรอกมันไม่เยี่ยวใส่หรอก ล้างออกไปต้มมันก็ไม่เป็นไรแล้ว มันให้ปุ๋ยมึง ขี้หมากูไม่กลัวเรากลัวขี้คน แต่ส่วนมากก็จะเป็นกูเองอะที่ขี้ไว้อะพี่น้อง <laughs> ฝรั่งมันไม่กล้าขี้ตามถนนนะ พูดน่ะอู้มันออกเป็นเงาเลย เฮ้ยนิ้วมันอยู่ข้างในนู้นน่ะเห็นไหมขาวๆน่ะ นั่นกูยังไม่ไปเอาเลยน่ะเฮ้ย นู่นน่ะ เห็ดขอนสนนิ้วดูน่ะขาวๆนั่นน่ะ นั่นน่ะเห็ดขอนสน กูไม่ได้เข้าไปเอาเว้ย แม่ซื้อมาแพ็คนึงแล้วก็เก็บไปปนกันไว้ ซื้อมาจากห้างอะแพ็คนึง3 ยูโร 9 3 ยูโร 99เออ อุ้ยนี่อีกดอกนึงนิ้ว ป้ากูคือแนมไม่เห็นสู จนว่ามันที่เถาแล้วนิ้วนี่นี่นี่ นิ้วดูสิ เนี่ย อุ้ยตึงด้วยมึงเนี่ย เนี่ยดอกนึงเฮ้ย เออต้นนี้ก็ออกเหมือนกันนี่ดู เนี่ยดอกนึงนิ้ว เห็ดขอนสน เนี่ยสองดอกเฮ้ย มือกูเข้าไม่ได้เนี่ยเฮ้ยสองดอกเลยเนี่ยเฮ้ย ดอกใหญ่ด้วยมึง มันบานเนี่ย มันกิฝรั่งมันไม่เห็นนะมันเห็นก็เก็บเหมือนกันน่ะ เออ ในเนี้ยกูนี่ไม่เดินหาเลย ได้10 ดอกก็ป่นได้แล้ว เออทำป่นเห็ดอะมึง ฝั่งนู้นผัวกูไม่ให้ไปแล้วนะกลัวฝรั่งชวนลงคูเลตมึง เดี๋ยวฝรั่งชวนกูเข้าท่ออีกอะลงคูเลต เขาทำรั้วเสร็จแล้วไงตรงนู้นอะ เนี่ยนิ้วดูดิ นิ้วดูนี่ดูงาดูงาเห็ดขอนสนเนี่ย อ่อนๆเลยพี่น้องนะ ตรงนั้นก็มีดอกหนึ่ง อันต้นนู้นก็มีหลายดอกกันมารวมกันก็ได้ป่นหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยพี่น้องเนี่ย ดู เออ แต่กูไม่เก็บมันหรอก เออกูเอาไว้ให้มันเป็นเชื้อบ้างไง เออ เอาไว้เป็นพันปีหน้าได้กินอีกพี่น้อง เออ สามต้นที่มันออกโอ้ยเห็ดขอนสน ในรั้วเนี่ย ป่าผักเสี้ยนปีนี้ไม่ได้เก็บผักเสี้ยนเลย มันมีแต่ตำแยฝรั่งก็ไม่เดินไม่พาหมาเดินเลย เพราะตำแยมันขึ้นเยอะ รถมาแล้วกูไม่ไปคันนี้เดี๋ยวกูไปคันหน้า ด่าแม่งทุกคนอ่ะ ไอ้พวกผีอ่ะ ทำช่องแล้วต้องมีจรรยาบรรณไอ้เหี้ย ไม่ใช่นินทาช่องชาวบ้านเขา กูไม่นินทาเนี่ยกูเรียกมันลงมาเลย กล้าลงมาช่องกูหรอก แอบฟังอย่างเดียวไอ้สัตว์แล้วก็ไปนินทาไอ้หน้าหีเนี่ย เด็ดดิเดี๋ยวมันก็ออกเหมือนเดิม ไม่เด็ดปล่อยไว้ก่อนเฮ้ย ไม่ได้ถุงมา <laughs> ลงมาดิเหี้ยลงมาลงมาเลย <laughs> อันนี้บอก-91แม่ขอบคุณ <laughs> ทำหน้าตลกให้นิวดู พี่ยุพินเราจ้อมให้ผู้ใดจ้อมให้บักขาเช้นกับอีพิงวะ คอยออกเสื้อออกเสียงนี่คอย เป็นคนแบบ คอยบ่จ้องนะพี่ยุพิน คอยด่าตรงๆไปเลยจะได้ไม่ต้องไปเสียหายผู้อื่น คอยด่าบักขาเช้นกับ อีพิง ผู้หญิงก็ร้ายผู้ชายก็แรง มันนินทาค่อยไง อุ้ยไม่เห็นพี่สุชาติพี่สุชาติสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ พี่สุชาติสวัสดีนะ คำพูดวิเศษสุดก็ขำจะตาย คุณบัญชาสวัสดีค่ะ ใจเย็นยิ้มน่ารักให้ดูหน่อยพี่บัญชาบอก ในความขึ้นฮอดสวัสดีจ้าหัวขวนที่ตาย เอาเตาหนีบเอาเตาสับหนามันเลยจ้าพะนะ <laughs> พี่ปานีก็ขา คอยเว้าชัดเจนนะพี่น้อง เอาคอยด่าก็ด่าชัดเจนเลยคอยบ่สนใจ กูนักเลงพอ กูไม่มีอ้อมค้อมอ่ะกูด่าตรงเลยกูด่าใครกูบอกไปเลยอ่ะ จะได้ไม่เดือดร้อนใครไงขนาดนายกกูยังด่าเนาะกูจะไปสนใจเลยเนาะ แม่นว่าพี่น้อง ขนาดนายกกูยังไม่จงเนาะมันเป็นใครอ่ะเป็นแค่ผีตัวหนึ่งกูจะไปสนใจมันทำไม แล้วกูพูดครั้งเดียวนะวันเนี้ย อย่ามาต่อความกับกูก็แล้วกัน ไม่งั้นไม่จบง่ายกูไม่อยากให้ฆ่ามันมึง เอาเดี๋ยวแม่ขึ้นรถนะแม่จะใส่ฟิลเตอร์ อะไรนะเรียกอะไรนะ ภาพข้างหลังภาพ รถสิมาพี่น้อง น้องเนียวบอกแม่ลูกมาไปหาข้าวกินก่อนโอเคลูกจอดไว้ พี่พรประวีสวัสดีค่ะพี่พรประวี สาลีอาจโอ้อยู่กับยายยามาเกือบ2 ปีนะพี่ พรประวีเนี่ย ยายยาจำได้เพราะว่า จำนามสกุลได้สาลีอาจนะ หนูจำนามสกุลได้พี่ พี่พรประวีนะ อยู่กับยายตั้งแต่ไลฟ์สดครั้งแรกกับปีก่อนเนี่ยเกือบ2 ปีแล้วกับพี่พรทวีเนี่ย มีแต่พวกพี่สะอาดหายไปพวกพี่สะอาดหลายคนอยู่ที่หายไปอ่ะ หายไปแล้วก็ไม่เจอช่องไหนด้วยใช่ค่ะ พี่พรประวีบอก พี่พรประวีเป็น FC เก่าแก่ เป็น FC เก่าแก่ ในไลฟ์สดของยายยาเหมือนกันนะฮะ อยู่กับอัญญาตั้งแต่นู้นน่ะไลฟ์ใหม่ๆน่ะ ไปรับลูกพี่
Prossima fermata. Next stop. San Polo.
ชมวิวอิตาลีพี่ <laughs> วิวหน้าต่างอันเดียว <laughs> หนาวค่ะพี่ อากาศหนาว ใบไม้เริ่มร่วงแล้ว
San Polo.
นู่นใบไม้เหลืองหมดแล้วพี่พรทวี เออ หนาวแล้วใบไม้หล่น ฤดูใบไม้หล่น แต่ปีนี้ไม่หนาวเยอะเหมือนปีกายนะพี่น้องนะ ปีนี้ไม่ค่อยหนาวเหมือนเมื่อปีกาย ปีนี้หนาวน้อยหน่อย แต่มันจะไปหนาวเดือนหน้าหรือเปล่าเราไม่รู้ หนาวแรงๆอะพี่น้องนะช่วงนี้ก็ฝนตกเห็ดออกอะไรเงี้ย มีแดดหน่อย ปีที่แล้วเนี่ยโหถ้าถือโทรศัพท์มาแบบเนี้ยมือแข็งเลยนะพี่น้องนะเดือนเนี้ย อันนี้แบบสบายๆมันน่ะต้นไม้เหลืองหมดแล้ว ฤดูใบไม้ร่วงหล่น ช่วงนี้บ้านเราบ้านเฮาก็หาปลาคอนเด้อพี่น้อง หาปลาดุกคอนหาปลารด หาปลารดปลาดุก เออ โอ้โห ลืมฮอดบุหรี่บัดนี้กู ว่าลืมอะไรเลย ลืมบุหรี่ มัวแต่บนบนบน <laughs> มัวแต่จม มัวแต่จมลืมฮอดยาสูบพี่ภัครัตน์ เดี๋ยวเดือนหน้าจะไปวัดดวงจักน้อยเดือนหน้า เดือนนี้เล่นไม่ผ่านเลย เดือนหน้าก่อน ที่นี่อิตาลีนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่นะ ยายอยู่อิตาลีนะ ที่นี่อิตาลีฤดูใบไม้ร่วงโน่นใบไม้มันยังร่วงต้นโน้นโกนหมดแล้วต้นโน้นอ่ะ ต้นโน้นเห็นไหม ไม่มีสักใบแล้วหมดเกลี้ยงทางโน้นก็หมดเกลี้ยงทางนี้ยังไม่เกลี้ยง ตอนนี้มีแต่ใบ เดี๋ยวเนี่ยนี่ใบไม้หมดนะพี่น้องนะ เนี่ยใบไม้หมดเดี๋ยวถ้าเกิด มันร่วงหมดแล้วเดี๋ยวก็มีรถมาเก็บนะพี่น้องเก็บกวาด สะอาด ตอนนี้เขารอให้มันร่วงให้หมดไง นู่นน่ะร่วงแล้วก็เป็นขาวๆหนูมาครั้งแรกหนูก็นึกว่า อุ้ยทำไมเขาไม่ยอมตัดว่าต้นไม้มันตายห่าหมดแล้วอะไรเงี้ย ที่บ้านเรามันถือไงใช่ไหมที่บ้านนอกถือนะต้นไม้ตายยืนต้นใช่ป่ะ ไอเราก็เห็นมันไม่มีใบแบบนั้นเราก็นึกว่ามันตาย เปล่า พอหน้าร้อนมามันฤดูใบไม้ผลิมันก็ออกใบใหม่ มันไม่ยอมตายมันปรับสภาพอากาศนะพี่น้องนะ เนี่ยกิ่งไม้เนี่ยมันจะร่วงหมดแหละ โกรนหมดทุกต้นน่ะพอถึงอากาศแบบเนี้ย บอกผัวเอ้าทำไมเขาไม่ตัดต้นไม้ไปทำถ่านเนี่ย ไม่มันตายแล้วว่างี้นะมันยังไงไม้มันขาวหมดเลยเหลือแต่ก้านเหลือแต่กิ่ง เรามาใหม่เราก็นึกว่าต้นไม้ตายยืนต้นเนี่ยมันเหลือแต่ก้านเหลือแต่กิ่งก็มีพี่น้องนะ มันร่วงหมด อ๋อนี่เลยที่เขาเรียกฤดูใบไม้ร่วงโอ้โหกูก็หน้าโง่ตั้งนานพี่น้อง <laughs> คอยกันนาโง่อยู่ต้องโดนเด้พี่น้อง คอยกันนึกว่ามันตายแล้วต้นไม้ มาถึงเมืองนอกใหม่ๆหน้าหนาวด้วยไง น่ะมันโกนแบบนั้นเราก็นึกว่ามันตายยืนต้นถ้าบ้านเราเดี๋ยวฟ้าผ่าต้องแบบว่า ต้องตัดใช่ไหมต้นไม้ตายยืนต้นอ่ะ คนอีสานเป็นแบบนั้นพี่น้องนะถ้าตายยืนต้นนี่ก็ต้องตัดทิ้ง ตัดไปทำถ่านทำอะไร แฟนบอกมันไม่ได้ตาย เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ พอเริ่มฤดูใบไม้ผลิเริ่มเข้าหน้าร้อนมันก็จะแตกใบเขียว บางทีมองเห็นมันสงสารมันพี่น้องนะต้นไม้มันโคตรทรมานเลย มันคนก็ต้องปรับสภาพนะพี่น้อง ต้นไม้มันยังปรับสภาพเลย ตัวเราก็ต้องปรับสภาพตัวเองเหมือนกันนะจ๊ะ กินยาไม่มาเที่ยวเมืองไทยเหรอพะนะ ไม่ได้ไปง่ายแล้ว ไม่ได้กลับบ้าน9 ปีแล้วเนี่ย10 ปีเนี่ย ปีหน้านี้ก็ปีที่10แล้ว9 ปีเต็มแล้วเนี่ย มาอยู่เนี่ย9 ปีกี่เดือนวะเนี่ย9 ปี2 เดือน3 เดือน มาตั้งแต่เดือน8อ่ะ มาตั้งแต่เดือน8ปี59ปีนี้67แล้วเนาะ ลูกหลานไม่โตไปยากไม่มีใครรับส่งลูกไง แม่ก็ไม่มีแล้วพ่อก็ไม่มีแล้วไม่รู้จะไปหาใครไปหาพี่หาน้องก็มีแต่ขอเงินน่ารำคาญไม่ไปหรอกหนูจะไปเที่ยวจะไปบอกแฟนจะไปเที่ยวฝรั่งเศสมั่งสเปนมั่งอะไรเงี้ย ถ้าว่าลูกโตหน่อยนะ เออ ช่วงนี้มันไปไหนไม่ได้มัน อีก2 ปีก็ถึงจะมาโรงเรียนได้มันไม่มีใครแทนเรา เออ มันไม่เหมือนอยู่บ้านเรา อยู่บ้านเฮาพี่น้องตุ้มหอมมันว่าเฮาจะไปไสก็ได้พี่น้องเมืองไห้ เอออยู่นี่ เฮาก็ต้องมารับเอง ส่งเอง พอผัวแม่ผัวเขาก็ มาได้เป็นบางมื้อ เออเขาช่วยเรายามจำเป็นเฉยๆนะจะไปฝากเขาเลี้ยงเป็นวันเนี่ยไม่ได้เลยนะพี่น้อง คนเมียงนอกเจ้ามีลูกเองเจ้าก็ต้องเมืองเองสินะ เออถ้าจำเป็นหาหมอกหาหมอหรือธุระอย่างสิ ได้อยู่สมองสองสมอง แป๊บแป๊บ มาแล้ว ปีนี้68เออ ละข่อยมาตั้งแต่ปี59นะ มาตั้งแต่ปี59เดือนสิงหาน่ะเออเดือน8มาปี59เดือน8พอดีวันเกิดอ่ะเออวันเกิดพอดีแหละได้วีซ่าก็มาเลย ก็มาในวีซ่าติดตามลูกผัวพี่น้องนะ พี่ยาก็แต่งงานกับสามีก็25 ปีเต็มเต็มนี่แหละพี่น้องเด้อ เออ อยู่น้ำกันแต่2001อ่ะปี2001เออ แล้วก็ แกซื้อบ้านให้ตั้งแต่ปี2001แล้ว2001เดือน10เดือน12แล้วก็มาแล้วก็อยู่บ้านประมาณ2 ปี ปี2000ปี2003เดือน8อีกเหมือนเดิมเลยพี่น้องนะ เดือน6เออ แลนอีกแล้วลูกบอก เดือน6ก็มาแต่งงานปี2003ก็บินมาแต่งงานที่อิตาลี มาแต่งงานจดทะเบียนที่เมืองนอก พี่ยาไม่ได้จดทะเบียนที่เมืองไทยไง เพราะว่าเมืองนอกเขาจดแล้วแน่นอนกว่าไง อยู่จดที่เมืองนอกมันเลิกยากไงพี่น้องนะ จดบ้านเราไปอำเภอก็เลิกได้เลย <coughs> เมืองนอกการเลิกลากับฝรั่งนี่เป็นเรื่องใหญ่นะพี่น้อง เออ <coughs> ถึงบอกเพื่อนๆนะ ที่แบบน้องๆใหม่ๆที่คิดหาฝรั่งอ่ะ ถ้าจดทะเบียนอ่ะบินมาจดเมืองนอกเลยนะพี่น้อง มันแน่นกว่าเยอะ นี่
මතක් කරලා ඒක තමන්ට පුළුවන් විදිහට කියනවා. අමතක නම් කොහොමද මතක් කරන්නේ? මොනවාද මමත් ඉතින් බලන්න කියලා හිටියේ මටත් බැරුව ගියා. මටත් මේ නිකන් ලාවට කැස්සා වගේ.
มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง
මමත් කරලා දාලා හිටියා ඉතින් ඔච්චර.
คนที่คิดแบบจะหาผัวฝรั่งอ่ะ
Prossima fermata. Next stop.
ඔව්.
ให้จดทะเบียนที่เมืองนอก มันแน่นกว่าเยอะนะพี่น้องนะแน่นกว่ากันเยอะ
අද මූණ පිරිවෙලා.
ข้อดีมันแตกต่างกันเยอะ อยู่บ้านเฮาเวลาเลิกล้ากันนี่
අනේ පව් කියලා
ไปแค่บางละมุงก็จบแล้วเมืองนอกก็จบแล้วพี่น้องเด้อเมืองนอกอ่ะ
හේතුවක් නැතයි.
ทำเอกสารเยอะแยะแล้วก็ รอเ
ඉතින් අද නම් හරිම නෑ මූණ.
ป็นปี2 ปี
ඒ කියන්නේ එයාට බෑ. එයාට අද ඔව් අද එයාට කිව්වා මේ
แล้วแต่ ศาลจะสั่งด้วย
හොඳට දෙයි කියන එක.
บ่แม่นว่าไปเลิก อำเภอได้คือบ้านเฮาเด้
මේ මම හමක් නෑ ඉතින් හැමදාම බෑ තමන්
พูดเด้ขึ้นศาลพูดเด้เลิกกันนะ
හරි කරන්නත් නැතුව කියලා.
เมืองนอกเด้นี่ จะมีสมบัติไม่มีสมบัติก็ไปศาลเหมือน เดิม
අපි වැඩියෙන් බල කරන්නම හොඳ නෑ ඉතින් මොලේට. මතකද?
<laughs> สวัสดีจ้าครูนัน
අර ළමයිගේ තියෙන මොලේ දැනුම ළමයිගේ මනස මොලේට සෙට් කරන ඔය මතක හිටින ශක්තියනේ.
สวัสดีพี่ น้องนะ มาเที่ยวเยอรมันจ้า ยินดีต้อนรับนะ
දැන් අපි ඉගෙන ගන්න මතකුත් ඒවා මොලේ නෑනේ.
ขอบคุณค่ะ
ඒක මොකද මේක?
เยอรมันผัวหนูไปบ่อยพี่ พี่น้อง
ඔව්.
ผัวคอยไปดูไป ประชุม
මට නම් මම අදත්
ไปเยอรมันไป
අර අත නැතුව හිටියා ඒ ළමයා අප්සෙට් වෙලා ගියා මේ
อังกฤ ษ เพราะว่า บริษัทใหญ่อยู่พุ่นนะ
ඒක අවුලක් නෑ කියලා.
แกไปเยอรมันทีละ3 วัน อาทิตย์หนึ่ง ไปวันจันทร์กับวันศุกร์อะไรเงี้ย
San Polo Parco.
ไปนอนซะบุงฮะ เจ๊ฮอดบ้านเจ๊กสิลงแล้วล่ะ ไปนอนเลยลูกไปนอนเลยไม่ต้องห่วงเจ๊ไม่ต้องห่วงเจ๊ อันนี้เล่าบรรยากาศให้พี่น้องฟังเฉย <laughs> ผัวคอยไปบ่อย เดือนละครั้งอ่ะเยอรมันมั่งอังกฤษมั่งอะไรเงี้ย แต่บริษัทตัวแม่จริงอยู่ออสเตรเลีย ก็ขยายไปที่อังกฤษ เยอรมันแล้วก็อิตาลี แต่ก็ดีกับบริษัทเก่าอยู่บริษัทเก่าก็ดี ได้แบบคนละอย่างกัน เดี๋ยวหนูกลับไปทำกับข้าวให้ผัวกินนะในพักรัฐ เอาเด้อพี่น้องเอาพี่เกษตรพาเพลิน กำลังสิลงพอดี สารคามบ้านเดียวกันจ้ามื้อนี้แถวอัน เฟรลิสหนาวคักพะนะ แพลวเฟรลิสใช่ไหม หนาวคักทางนี้บ่ค่อยหนาวเว้ยพี่ อยู่นี่บ่ค่อยหนาวดอก ปีนี้บ่หนาวบ่หนาวคือปีกาย ปกติปีกายนี่ซ้ำนี่นี่โอ้ย นี่พูดละอันนี้ก็หมู่ข่อยนี่ นี่ <laughs> ย่างอยู่นี่หมู่ข่อย อันน่ะ ปีนี้บ่หนาวแฮงปีกายนี่ถือโทรศัพท์บ่ได้นะมือแข็งหมด มือแข็งเลย อัน ถ่ายวิดีโอทั้งนอกบ่ได้นะ ช่วงเดือนนี้เด้เนี่ยแต่ว่าเดือนนี้บ่ทันได้หนาวเลย ไคอยู่ฝนมันตกพร้อม เห็ดออกอยู่หันพาพี่น้องเมืองอยู่หันเห็ดขอนสนกับเห็ดผึ่งเนยไหม ปีนี้ดีปีนี้หนาวหนาวหน่อยว่าข่อยว่า ปีกายติ ทั้ง แต่ว่า เอา นี่เด้ นี่เด้พี่เห็ดขอนสนน่ะเนี่ย เห็นว่ามันเกิดนี่ เห็ดขอนสนเนี่ยพี่ น้ำต้นไม้เนี่ย ออกเห็ด ใครเก็บไปแล้ว5-6 ดอกอันนี้เขาจ้องไว้ให้มันเป็นเสี้ยไว้ <laughs> เดี๋ยวก็มีฝรั่งมาเก็บเอา ทางเนี่ยฝนตก ทั้งเย็นเจี๊ยบพะนะตกคือกันนะเนี่ย ยามเช้ามันตกยามเช้าอาทิตย์นี้มันนี่ตกทั้งอาทิตย์เลย ใครโยมันตกแต่เช้านะ ตกยามบ่ายยามแลงนี่ต้องไปฮับลูกนี่ โอ้ยลำบากเขามันจื้นมันแฉะ จื้นแฉะ เยอรมันก็ดีผู้คนไทยหลายนะประเทศเยอรมันน่ะอยู่นี่มันมีคนไทยเนี่ยมีแต่ข่อยเนี่ยเฉลยอยู่นี่ ข่อยบ่มีหมู่ด้วยเนี่ยมาอยู่นี่8-9 ปีนี่ บ่มีเพื่อนคนไทยจักคนเลย ไม่มีเลยไม่รู้จักใครเลย ไม่มีเพื่อนคนไทยเลยเนี่ย เยอรมันคนไทยเยอะอิงแลนด์อเมริกายังเป็นคนไทยหลายมันบ่ อิตาลีคนไทยบ่หลายดอก มีบางมองอันจังหวัดแล้วบ่จะคนเสีย คันไปพอร้านจีนก็ ไม่ได้ทักทายหยังกันดอกพี่น้อง บ่คุยกัน อันเมียอิตาลีมันเป็นแบบเนี้ยเมียอิตาลีทายไงเด้อพี่น้องเด้อ ทายไงบ่มีสีแดก <laughs> มันถ่ายไงมันถ่ายไง แบบไม่ทักกันเหมือนคนที่อื่นนะ คนไทยอยู่อิตาลีนี่ เสยไผเสยมันเด้อพี่น้อง หรืออาจจะเป็นเพราะว่า คนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์คนจีนมันหลายแล้วก็ คนลาวก็หลายแล้วก็คนนั้นยังก็ ฟิลิปปินส์ คนจีนแล้วก็ เวียดนามก็หลาย เขมรก็หลาย มันก็เลยดูไม่ออกว่าคนไหนคนไทยอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้ยินเสียงพูดอ่ะ เขาก็คงไม่กล้าทักเราเราก็เลยไม่กล้าทักเขาเราไม่รู้ว่าเขาเป็น ฟิลิปปินส์หรือว่าเป็นไทยเป็นเขมรอะไรเงี้ย เลยไม่ต้องรู้จักกันดอก มันส่วนตัวสูงด้วยอ่ะคนที่เนี่ย อิตาลีมันความส่วนตัวมันสูง กระต่ายมีวะ กระต่ายมีอยู่ แต่ตอนนี้มันออกมาพิเศษมันหนาว น้ำเย็นๆต้องมีแดดๆมันค่อยลอยออกมามันเพิ่มขึ้นนะเด้มันออกลูกเนาะ กระต่ายมองเมโทน่ะ มันออกลูกหลายโต มันมีคนจับมันดอก เขาซื้อกินเต็มห้างอยู่ โอ้มีแต่เนี่ยกระต่ายในห้างน่ะ กิโลละ700หรือ800ละ ขายเป็นโตเลยเด้เขาลอกหนังเรียบร้อยแล้ว เคียงไหนยังเขาแยกขาย ดอกไม้อะไร บ่มีดอกไม้มีแต่เห็ด มองหันน่ะเห็ด เห็ดขอนสน เอาเด้อพี่น้องคอยฮอดใกล้ฮอดบ้านแล้ว คอยอันสิขอโตลงได้อบัดนี้พี่น้องสิได้ไปหาข้าวหาน้ำให้ ลูกกับผัวกินนะมันสิวุ่นวาย มื้ออื่นคอยพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบคุณทีมงานแอดมิน ขอบคุณพี่เกษตรขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณพี่ภัครัตน์ขอบคุณพี่ปานี ขอบคุณทีมงานแอดมินน้องนิว น้องบุงา ครูนันนะฮะ ทุกคนเลยนะจ๊ะพี่น้องหนูมองไม่เห็นคอมเมนต์นะฮะ แดดซ่องแดดซ่อง ขอบคุณพี่ปานีขอบคุณพี่ภัครัตน์นะฮะ หนูอำลาพาจากก่อนเด้อ มื้ออื่นพ้อกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะ มื้ออื่นเจอกันไหมว่ากันไหมเนาะพี่น้อง บ๊ายบาย